ได้จรวดมาสองค่ะวันนี้
มีเหรอ
ไม่รู้อยู่แถว
เดี๋ยวเข้าไปดูตัดเลย มีปะ
ยืดยาวอ่ะ
ไม่มีอะไรบอก
อ้าวแล้วผัวกูเห็นอะไรอีกวะเนี่ย
พรุ่งนี้มีป้ายซอยมา ยืดยาว อ้วนดูแป๊บนึง
ฮะ แล้วไง มาจ้ะ เปิดเวสปอยบ้าง ลงใหม่ๆเมื่อเช้าเลยนะคะ ป้ายนกแก้ว ใครรอเวสปอยนกแก้วอยู่ จัดไปราคาเดิมราคาโปร สองพันเก้าร้อย บาท ขยับกล้องก่อนนิดนึง โปรให้เหมือนเดิมพี่ สองพันเก้าร้อย นะ เบอร์หนึ่งนะ ป้ายนกแก้วเบอร์หนึ่งนะ
เออเปิดเพลงให้อ้วนเต้นก่อน
เพลงอะไรวะ ฉันแบบจะผอม
เปิดเพลงให้อ้วนเต้นก่อนเวสปอยนะคะ บางคนแก้ทรงลุง บางคนขายงานเดิม ได้หมดถ้าสดชื่น วิพูดไม่ได้นี่หว่าช่วงนี้ เขาเลิกดราม่ายังวะ <laughs> ป้ายนกแก้ว เอฟ ซี ค่อนข้างเยอะนะคะต่อโปรให้ยาวๆ สองพันเก้าร้อย บาท เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์
ด็อกเกอร์
ด็อกเกอร์มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบด้วยนะคะ ว้าว ไซส์จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบ อุ้ยเลิศจังเลยทอมมี่ บางคนแยกแบรนด์ขายนะคะ บางคนขายงานเดิม แล้วแต่
นี่ สะอาดนะ สะอาด
นี่มันผ้าอะไรวะวะ ยู เอส Polo ขายคนทำงานก็ได้นะคะ รีวิวแค่ส่งฟรีนะ
เกงขายาวแบบ ใส่ได้ทุก ทุก ทุกงานน่ะ
ขายทำงานใส่ทำงานใส่อยู่บ้านได้หมด
เนี่ย ขายได้หมดนะ
ค่ะก็บอกนะเนี่ยคุณพี่
โอ้แรง
Wrangler จ้าตัวนี้
เอาไปรีดหน่อยก็คือสะอาดแล้วก็ดูดีขึ้นมาเลยนะคะ
เจ คิว ตัวนี้ เจ คิว ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลย
เพิ่งลงนะนี่เพิ่งลงสดๆเมื่อเช้าเลยนะ ลงจากเตา Dockers ตัวนี้ใหม่กริบ
กูเห็นมึงก็บอกลดน้ำหนัก ชอบกิน
เนี่ยดูดิ งานดีพี่ๆผ้าดีผ้าสะอาด
เย็นก็ลดน้ำหนัก กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จกินขนมปังต่อ
เขาว่าบอกว่าถ้าเราลดอาหารแปรรูปได้ น้ำหนักเราจะลง
อะไรบ้างทุกอย่างแปรรูปหมด
อย่างที่แปรรูปอะกูก็งงเหมือนกัน Dockers แล้วมีคนนึงบอกไม่กินข้าวเย็นหกปีน้ำหนักลดโอ้โห อยู่ได้ไงวะ
<laughs> ไรเดอร์ ตัวนี้ข้างหลังน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิเหมือนเข็มขัดเลยเนาะ
ตัวนี้ Dockers ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
วันนี้ไปฉีดสิวหน่อยเหี้ย อะไรสิวมันเจ็บมากเลยอ่ะ
สิวขึ้นเม็ดเดียวก็ไปฉีด
สองเมตรแล้วนี่
หอมเม็ดจะไปฉีด
บวมเป่ง
เดี๋ยวรีบไปเลยที่ก่อนเดี๋ยวติดรถไปด้วยไปลง ปากซอยวัดจันทร์โอเค ไปรับไปเอารถมา
ได้วันนี้แล้วเหรอ อ๋อจุดพลุฉลอง Dockers
ไปดูก่อนดิว่าใช้ได้ไหมข้างใน งานดีเนาะ เนี่ย
Dockers นี่
Dockers อีกแล้วนะคะใครสำหรับใครที่ชอบ เอาไปแยกแบรนด์นะ
ทอมมี่อีกแล้ว
Dockers จ้า Dockers ตัวนี้ Gap
เจคริว
วันนี้มีแดด
ทอมมี่สามตัวและกระสอบนี้ อะไรกันนี่
แก๊ปอีกแล้ว พี่ๆรู้ป่ะ อะไรวะเนี่ย ได้ประมาณร้อยตัวบวกลบพี่ อย่างเงี้ย ในห้างขายตัวเป็นพันนะ
โอ้แพง
ตกใจเลยนะ
ใครรับรีวิวส่งฟรีไปอีกปะโถเยอะ
ไปเดินดูได้นะคะ ในห้างแบรนด์พวกเนี้ยตัวเป็นพันงงมากเลย
แพงอะไร
เออ
Dockers
Dockers ราคา สองพันเก้า
สองพันเก้า กระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะ ใครพิมพ์รับรีวิวรีบพิมพ์มาเลย หรือจะเอากระสอบใหม่ไปลุ้นแบรนด์เองก็ได้นะคะ ได้ทั้งสอง เจคริวอีกแล้ว รีวาย โปโล แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะจ๊ะ ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบ
Dockers ค่ะ รับกระสอบรีวิวค่ะ โอ้ยลูกค้าประจำเรา
พี่ลิสากดถูกใจก่อน ลูกค้าประจำ ส่วนใหญ่นะ ลูกค้าประจำเราแบบว่าเยอะมากนะคะ
Banana Republic
Dockers ค่ะ
แอล แอล Bean
เจคริว
Dickies Dickies นะตัวนี้
โอ้ยดิกกี้เหรอ
ลี บางคนเห็นทำไมมันยับยับมันเพิ่งออกจากกระสอบเอาไปรีดแล้วโคตรสวย
ขายแบบคนทำงานก็ได้นะคุณพี่ แบบเออคนทำงานขับแท็กซี่ขับวินมอเตอร์ไซค์จะทำอะไรใส่อยู่บ้านได้หมดเลยนะคะรุ่นนี้นะ Dockers ค่ะ
Dockers อีกแล้วตัวนี้
Dockers อีกแล้ว ตัวนี้มันเป็นผ้าอะไรไม่รู้เนาะนี่
เอช แอนด์ เอ็ม โอ้ย
วันนี้ถ้าฝนไม่ตกจะพาลูกไปวิ่ง
โอ้ยมองไม่เห็นเอา เอช แอนด์ เอ็ม ในปอมาหมามาสองตัวน่ากลัวมากเลย ปอ
ต่อ ใหญ่มาก มาสองตัวเลยวันนี้
เอาตัวเมียมาด้วยสีดำ
ใหญ่เหมือนกันดุ กัดแขนมาแล้วอ่ะ กัดแขนคนอ่ะ ไม่พวกกูเลยเอาแมวไปเก็บในห้องหมดเลยสี่ตัว
โปโล
เจคริว มันลากอ่ะ
แอล แอล บี อีกแล้ว
เป็นไงลากปะ <laughs> Dockers
Dockers Dockers
Banana Republic โปโล
หืมใครวะส่งคืนมาแบบนี้
หืม โปโล
บอกแล้วนะว่าให้ยัดไปถุงแบบนี้
แคปหน้าจอเลยกางเกงเวสปอยนะคะกางเกงค่ะทำงานชายขายาวนะคะไซส์จะประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกนะคะคุณพี่สนใจสั่งได้เลยโปรยาวๆ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ